สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่แปลงตัดลำนะครับ <coughs> พอดีลูกค้าออเดอร์เร่งด่วนมานะครับหนึ่งคันรถนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นไม้ขนาดสามนิ้วนะครับสามนิ้วยาวหกเมตรนะครับ ลูกค้าใช้งานด่วนนะครับจะทันหรือเปล่าครับเนี่ย ครับอันนี้ก็เป็นแปลงไผ่ซางหม่น เป็นแปลงตัดนะครับชุดนี้นะครับ นี่คนงานก็ ตัดแล้วก็รอตากันอยู่นะครับ ในการตัดไม้เราจะวัดกันที่ โคนนะครับวัดกันที่โคนนี่นะครับ เราจะวัดสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งคืบแล้วก็วัด นะครับเราจะมีที่วัดเสียบเข้าไปนะครับ ได้ขนาดหรือเปล่าแล้วเราก็ตัดนะครับ นี่ครับสวยนะครับไม้ ช่วงนี้ยิ่งตัดง่ายครับ นะครับ โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับไผ่ซางหม่นนะครับ ดูดูความยาวซะก่อนครับ นี่ครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ